สวัสดีครับ ผมเจมส์ ตลิ่งชันนะครับ คลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญ สิบ บาท สองสีเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่จำกัดปี ไม่จำกัดพศ ไม่ต้องดูตำหนินะครับ ยกมาปุ๊บตรงตามคลิป ส่งมาหาผม ผมจ่ายทันที เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวจะมีวิธีดูกันอย่างไร ดูคลิปนี้ให้จบกันนะครับ รับซื้อเหรียญ สิบ บาท สองสี ไม่จำกัดปี ไม่ต้องดูที่พศ ขอแค่เหรียญของท่านตรงตามในคลิปนี้ สภาพดีๆสวยๆ ย้ำสภาพดีๆสวยๆ ผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ถ้าเหรียญของท่านสึกหรือผ่านการใช้เยอะราคาจะลดหลั่นตามสภาพนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่เหรียญที่ผมตามหา ส่วนเหรียญที่มีราคาจะเป็นแบบไหน เราตามมาดูกันเลยครับ แล้วนี่คือเหรียญที่เราตามหานะครับ จะสังเกตได้ว่าอีกฝั่งจะเป็นวัดอรุณครับ และอีกฝั่งก็คือวัดอรุณ หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าด้านก้อย และอีกฝั่งก็คือด้านก้อยนั่นเองครับ หรืออีกแบบจะเป็นด้านหัวหรือด้านหัวก็ได้นะครับ ถ้าใครมีตรงตามแบบนี้ส่งมาขายผมเลยครับ ผมยินดีรับซื้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ